สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรู้จัก มิน อ่องหล่าย ผู้นำทหารรัฐประหารพม่าสัมพันธ์ระดับลูกบุญธรรมป๋าเปรมจากกรณีมีข่าวสะพัดเกี่ยวกับการทำรัฐประหารในพม่าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์โดยกองทัพซึ่งการรัฐประหารดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนการประชุมรัฐสภาชุดใหม่จะเปิดฉากในวันนี้และเกิดขึ้นเพียง 2 วันภายหลังจากกองทัพพม่าออกแถลงการปฏิเสธข่าวลือรัฐประหารเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาทั้งนี้ BBC รายงานว่าโฆษกพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD แถลงว่านางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของพม่าถูกกองทัพจับกุมไปพร้อมด้วยประธานาธิบดีวินมินและแกนนำพรรคถูกควบคุมตัวไปเมื่อช่วงเช้าตรู่ตามเวลาท้องถิ่นโดยนายโจนาธานเฮดผู้สื่อข่าว BBC ประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กล่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารบนท้องถนนในกรุงเนปิดอและนครย่างกุ้งนอกจากนี้ระบบโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดในพื้นที่เมืองหลวงและมีรายงานว่าทหารนำกำลังบุกบ้านพักของมุขมนตรีในหลายรัฐทั้งยังจับกุมมุขมนตรีและสมาชิกครอบครัวไปด้วยโดยล่าสุดมีรายงานว่ากองทัพพม่าได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลา1 ปีสำหรับกระแสข่าวการทำรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในพม่านั้นเริ่มหนาหูเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวรรคทองสำคัญของพลเอกอาวุโส มิน อ่องหล่ายผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพพม่าที่ถูกตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เมียวดีที่กล่าวถึงความเป็นไปได้ในการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับปี 2551 และจุดชนวนให้หลายฝ่ายเชื่อว่ากองทัพกำลังเตรียมการรัฐประหารทำเอากองทัพพม่าต้องรีบออกแถลงการสยบข่าวลือก่อนทำรัฐประหารโดยยืนยันว่าจะมุ่งมั่นปกป้องรัฐธรรมนูญและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดก่อนหน้านี้กองทัพพม่าก็ได้แสดงจุดยืนหนุนพรรค USDP ซึ่งประกาศไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งและกล่าวหาว่าพรรค NLD ขององซานซูจีที่ชนะการเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดด้วยที่นั่งในสภาไปถึง 346 ต่อ 33 ที่ร่วมมือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อทุจริตผลคะแนนซึ่งทั้งนี้มีการระบุจากสื่อต่างชาติหลายสำนักว่าพลเอกอาวุโส มิน อ่องหล่าย ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของกองทัพเมียนมาอาจอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้สำหรับประวัติโดยย่อของพลเอกอาวุโส มิน อ่องหล่าย ได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการสูงสุดตั้งแต่ปี 2554 สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันชาติแห่งประเทศเมียนมาผ่านการเป็นผู้บัญชาการรัฐมอนเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมทหารภาคสามเหลี่ยมในรัฐฉานเป็นผู้บัญชาการกองยุทธการพิเศษที่ 2 หน่วยบัญชาการทหารภาครัฐฉานและรัฐกะเหรี่ยงและเสนาธิการร่วมกองทัพพม่าเป็นต้น คนไทยรู้จักกันดีในฐานะเป็นบุตรบุญธรรมของพลเอกเปรมติลสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษผู้ล่วงลับวันที่เดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อมาลงนามแสดงความอาลัยต่อการจากไปของพลเอกเปรมที่ทำเนียบองคมนตรีได้เผยความรู้สึกตอนหนึ่งว่าเหมือนสูญเสียบิดาอายุของพลเอกเปรมห่างจากพ่อของผมเพียง1 ปีและพ่อของผมได้เสียชีวิตเมื่อปี 2545 และหลังจากนั้น10 ปีผมก็ได้พบกับพลเอกเปรมเมื่อได้เป็นผบ.ทสส จึงได้เข้าพบพลเอกเปรมและได้นั่งเคียงข้างกันได้จับมือกันถ้ามีเรื่องอะไรที่สำคัญก็จะจับมือกันคุยเปลี่ยนไปด้วยความอบอุ่นทุกครั้งที่ได้พูดคุยกันผมจึงเปรียบพลเอกเปรมเหมือนบิดาคำสอนต่างๆของพลเอกเปรมก็มีมากมายประกอบด้วย2ประเด็นคือ 1. ทางด้านการเมืองก็จะพูดถึงประชาธิปไตยก็จะต้องเป็นประชาธิปไตยของประเทศของตนเองหรือประเทศใครประเทศคนนั้นให้เหมาะสมกับประเทศของตนเองและประเด็นที่2พลเอกเปรมพูดอยู่เสมอว่าเราเกิดในแผ่นดินนี้เราต้องตอบแทนคุณแผ่นดินถ้าใครไม่ตอบแทนคุณแผ่นดินคนนั้นถือว่าเป็นคนทรยศต่อประเทศชาติพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายเคยกล่าวไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ